เหรอ
เอาสิเจ๊ เอาเลยรางวัลที่หนึ่ง
ก็มีแม่เหล็กเช้า3 ยีอะมะ
ต้องไอ้เรื่องจ้างเลย
เอ้ย 2 ยี ไม้2 ยีถึงขายหยดเครื่องกันสะสองอามาแดนทุก
ไม่กันเกี้ยหรือไม่
อันไหวเร็ว นู่นมังคุดน้องมังคุดเถาเก มังคุดเถาเก
เอาไปกวางปลาพิษกัน
อ่ะเหยาแล้วแกไม่อยากกินได้แล้วเอ้า เฮ้ เธอไม่มาส่งนะใช่ไหม เราพูดได้ฟัง แกนินทาเติ้น ถึงเราไม่อยากพูดแกหนังนินทาเติ้นนี่เจ้านุ เฮ้แกนินทาเติ้น
มันหวานเล่น
ไม่เติ้นอย่าเหยียบไปนะแต่เราพูดได้นะเออเดี๋ยวรบกันโอ้แกนินทาเติ้นเดี๋ยวข่อยแรง
จังมา
แกข่อยแรงแกอยู่แกดูแกวะ
ว่ากูไม่ได้ลืมกูลืมไปไม่ได้เลยพี่รุ่ง
เออ เอาพี่รู้
ไอ้กูมานึกออกแต่บ้าน
เออ เนี่ยแกว่าเติ้น เฮ้ โนโนโนมังคุดคัดแกตุ้งแต่ได้30ตุง50มังคุดแพง ไม่เขาว่าเนี่ยมังคุดวันนั้นแลเราเข้าไปในติ๊กต็อกว่ามังคุดโคนพอดังถึงเพลงพี่ใช่ไปคอมเมนต์ว่าคุณคะมังคุดโลมังคุดแก้กะโล6 70แล้วค่ะที่เขาซื้อกันหนึ่งออกมา ไม่ใช่ถูกถูกเออว่างั้นมังคุดชุกโล120
ดูช่องเลย
130แต่มังคุดแก้เขารับซื้อโล70แล้วมันก็แพงไปตามปกติ
ได้เอ็นยืนใกล้
ว่าเอามา10ลูกกันนั้น
เอาเลย
กี่บาท
เอาที่โป
ถ้าไม่พออ่ะ
เอาไม่พอเลย <laughs> พอส่งตุ้งไปเลย
ทุ่งเดียวพอแม่ก็จะกินไข่เป็ด
ค่ะแดงดีนะไปกินเลยนะมันดีติดใจ
50
50 บาทเลยค่ะลูกใหญ่ดีนะ
แกไข่เองเลย
เออ
แกไข่เอง
<laughs> ก็เอกได้แบบนี้นะ
เออแกไข่เองควักแต่ว่าไม่ได้ควักเอง
อันนั้นเอาได้เลยเลย อ้าวขอบคุณค่ะ นะคะ
เออหนูหยดแม่แล้วกี่บาทอะหยดแม่จานกี่บาทอะ เอาจานหนึ่งใส่เร็ว ไม่ต้องไปปริ้นอยู่แล้วไม่หยดแม่ผีหรือเศร้าเจนจบซื้อไปก็ปริ้นไม่ไปตีถึงพันนี่ อันนี้ก็ปริ้นมาเลยไม่ต้องหนังปริ้น